สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาอีกครั้ง วันนี้ Admin Ploy มีหนังสือดีๆมานำเสนอค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อคัมภีร์การลงทุนแบบเน้นคุณค่า The Intelligent Investor ปรับปรุงใหม่ เขียนโดยเบนจามิน เกรแฮม ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเลยทีเดียวค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนอย่างชาญฉลาด โดยเฉพาะทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการลงทุนที่ไม่ใช่เพียงแค่การเก็งกำไร แต่ยังมีการวิเคราะห์และเข้าใจตลาดหุ้นอย่างลึกซึ้ง ใครที่หวังจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จจะต้องไม่พลาดในการอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะวิธีการและกลยุทธ์ที่มีอยู่ในหนังสือจะช่วยให้คุณค้นพบแนวทางการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่ตัดสินใจจะเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นในช่วงเศรษฐกิจดี คุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ทันทีที่คุณลงมือทำ คุณก็พบว่าตลาดมีความผันผวนอย่าง unexpected และแน่นอนว่าความรู้สึกนี้มันไม่สบายใจเลย แต่ถ้าคุณมีกลยุทธ์ที่ดีจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ คุณจะมีทัศนคติที่ดีต่อสถานการณ์เหล่านี้ค่ะ ในสถานการณ์นี้ มีตัวละครที่ชื่อว่านายบี เขาเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ที่สนใจการลงทุน แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ในตอนแรกนายบีรู้สึกหวาดกลัวและไม่มั่นใจเมื่อเห็นความผันผวนของหุ้น แต่อะไรที่ทำให้นายบีเปลี่ยนไป วันหนึ่งนายบีได้อ่านหนังสือเล่มนี้ และเริ่มเข้าใจว่าความผันผวนคือสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ค่ะ จุดไคลแม็กซ์เกิดขึ้นเมื่อเขาเห็นหุ้นตัวหนึ่งที่เขาสนใจราคาร่วงลงอย่างกระทันหัน นายบีรู้สึกกังวลใจมาก แต่เขานึกถึงคำสอนจากหนังสือที่ว่าการลงทุนที่ยาวนานต้องอาศัยความอดทน เขาจึงตัดสินใจไม่ขายหุ้นออกไป และสุดท้ายเขาก็สามารถสร้างกำไรได้มหาศาลในระยะยาวค่ะ ภายในหนังสือยังพูดถึงเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวม ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการติดตามหุ้นแต่ยังอยากลงเงินทำกำไร รวมถึงมีกรณีศึกษาจากสินค้าที่แตกต่างกันในตลาด เพื่อให้เราเห็นอนาคตและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับการลงทุนพอร์ตสินค้าค่ะ Admin Ploy ชอบวิธีการอธิบายที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาของเบนจามิน เกรแฮมค่ะ แต่ถ้าจะมีสิ่งที่ไม่ชอบอาจจะเป็นภาษาที่บางครั้งดูซับซ้อนเกินไปสำหรับมือใหม่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากรู้เกี่ยวกับการลงทุน นักลงทุนที่มีประสบการณ์ก็เช่นกันค่ะ Admin Ploy ยังให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ที่ 9 จาก 10 คะแนนค่ะ เพราะมันคือคัมภีร์ที่นักลงทุนทุกคนควรมีไว้อ่านค่ะ สุดท้ายนี้ใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ สามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ และใครยังไม่ได้กดถูกใจและติดตามช่องของ Admin Ploy อย่าลืมมาช่วยกันกดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อีกไม่นานพบกันใหม่ค่ะ